เพิ่งลงจากเครื่องบินแล้วทำกระเป๋าเดินทางหายอ่ะ ตอนนี้ไม่มีเงินติดตัวเลยอ่ะพี่แพลว ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเจอกัน ขอลองตัวนี้ไซส์ S หน่อยได้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แล้วถ้าตัวนี้ล่ะคะ
คุณลูกค้าต้องมีเงินซื้อก่อนนะคะ ถึงจะลองได้
ถ้าไม่ให้ลองเราจะรู้ได้ไงคะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
ถ้าคุณลูกค้าอยากลองชุดนี้จริงๆ แล้วลองไปแล้วไม่ซื้อเนี่ย อย่าเสียเวลาเลยดีกว่าค่ะ คุณนายคะ คุณนายต้องการชุดอะไรคะ เดี๋ยวเจมแนะนำให้เองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ลูกค้าสนใจตัวไหนเดี๋ยวดิฉันไปหยิบให้เองค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ งั้นขอลองเป็นตัวนี้ไซส์ S หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูไปหยิบให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นชุดที่คุณลูกค้าคนนั้นเลือกไว้นะคะ
ลูกค้าอะไรอะไม่เห็นมีกระเป๋าติดตัวมาสักใบอะ เชื่อเหอะ ลองแล้วก็ไม่ซื้อหรอก ลูกค้าจริงๆอะนะ ต้องมีกระเป๋าหิ้ว ถุงหิ้วเยอะแยะ นี่แหละประสบการณ์ เด็กใหม่เอ้ย
ชุดนี้ที่คุณลูกค้าเลือกไว้ไซส์ S เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้เป็นอีกสีหนึ่งคุณลูกค้าลองดูก่อนก็ได้ค่ะ
อืม ได้ค่ะ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะคะ ฉันยังไม่มีเงินจ่าย
นั่นไง คิดไว้แล้วว่าต้องมาลองเฉย
ฮัลโหล มาจ่ายตังค์ให้หน่อยสิ อืม เดี๋ยวฉันเอาชุดนี้ ชุดนี้ แล้วก็ราวนั้นทั้งราวอะค่ะห่อให้ฉันได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เออไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ เดี๋ยวฉันเป็นคนเช็คบิลให้คุณลูกค้าเองค่ะพอดีน้องครีมมันเด็กใหม่อะค่ะเขาอาจจะคีย์ข้อมูลในระบบไม่ค่อยได้ เดี๋ยวฉันคีย์ให้คุณลูกค้าเองนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่รีบ ฉันรอได้ ให้น้องคนนี้ช่วยคิดตังค์ให้ฉันเลยนะคะ ส่วนคุณอะ โดนไล่ออก
ฮะ ไล่ออกเหรอ คุณคิดว่าตัวเองเป็นใครอะ คุณดูคลิปประธานบริษัทมากไปปะเนี่ย ฉันเนี่ยผู้จัดการร้าน คุณไม่มีสิทธิ์มาไล่ฉันออก
เขาไม่มีสิทธิ์ แต่ผมมี
คุณบอล
แบรนด์ของเราไม่ต้องการผู้จัดการร้านอย่างคุณ ไม่บริการลูกค้าให้ดี แย่งงานของเพื่อนร่วมงาน คิดจะเลือกปฏิบัติกับลูกค้าบางคนเท่านั้น และที่สำคัญนะ ลูกค้าคนนี้คือน้องสาวของผม หุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทเรา
ฮะ น้องสาวหุ้นส่วนใหญ่ คุณยาหยีเหรอคะ
ต่อไป คุณ คือผู้จัดการร้านคนใหม่นะ
ขอบคุณค่ะคุณบอล
รีบไปจ่ายตังค์แล้วกลับบ้านกัน พี่แพรรออยู่ ไปค่ะคิดเงิน
ได้ค่ะ
เอาบัตรเครดิตให้หยีหน่อย
หยีไม่มีเงินได้ยังไงอ่ะแล้วบัตรของหยีล่ะ
ทำหายไปแล้ว
ทำหาย
ก็พอลงเครื่องอ่ะกระเป๋าเดินทางมันก็หายไปเลยอ่ะตอนนี้ไม่มีตังค์สักบาทเลย
หยีจะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
โอ้ย นี่ลีลาอะไรเนี่ยเอาบัตรมาต้องไปซื้อของขวัญให้พี่แพรวอีก ขอบคุณค่ะ
ขอยืมบัตรไปช้อปปิ้งหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่รัก เจ้าบัตรไปซื้ออะไรอีกเนี่ย
ซื้อของขวัญให้น้องยาหยีไงคะ
เดี๋ยวนะ หยีเอาเงินของพี่ไปซื้อของขวัญให้แพลว แล้วแพลวเอาเงินของผมไปซื้อของขวัญให้หยี แล้วผมเป็น ATM